เอสคมกฤษครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแชมป์
สวัสดีครับพี่เอส แน่นอนครับคำถามแรกที่ต้องถามครับผม อะไรคือต้นเหตุสาเหตุที่ถึงอยากทำอนงค์สองครับ
พูดตรงๆเลยก็คือว่าอนงหนึ่งได้เงินแล้วอยากจะได้อยากจะได้เงินต่อในภาคสอง
ครับผม แล้วถ้าอนงค์สองสามสี่ชาติเนี่ยทำเงินอีกจะมีอนงค์สามหรืออนงค์ห้า
อนงห้า
เราจะได้พบกับอะไรบ้างในอนงค์สองสามสี่ชาติครับ
คืองี้ฮะคือจริงๆเราถ้าจะพูดพูดแบบว่าตามโครงสร้างหนังอะมันเหมือนหนังเรื่องนี้มันเหมือนเป็น multiverse ครับหมายความว่าถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นั้น
เราให้เสียเวลานะครับเพราะว่าช่วงแรกนี้พี่เอสมีอะไรมาให้ดูใช่ไหมฮะ
จะเป็น พวกคุณจะเป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกที่ได้ดู
ของเรา
trailer หนังเรื่องนี้ก็
และต่อไปครับอนงค์กลับมาแล้วโบเมลดา สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าคืออะไรครับ
เออได้ยินอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับเดี๋ยวทุกคนนั่งได้เลยนะครับผม
สวัสดีครับ
มีจากก่อนด้วยนะฮะ
ขอรับ
ยืนดูแล้วใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างขอรับ เป็นไงบ้างขอรับ
อยากดูแล้วเลยอ่ะ
ใช่
โบอะไรครับ
พี่พูดแค่นี้เลยเหรอ
ก็
<laughs> เมื่อกี้เขาเว้นรอเลยนะ
มัน overwhelm ไงหมายถึงว่ามันมี
มันตื้นตื้นตัน
มันตื้นตันมันตื่นเต้ว
อ๋อตื่นเต้น
ตื่นเต้วแล้วก็
yeah
แล้วก็
แล้วก็
รู้สึกว่า มีอีกหลายอย่างที่
ยังใส่มาไม่ครบเนาะ
ที่ สนุกและยังไม่ถูกใส่มาในตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ค่ะ feeling เดียวกันเลยค่ะ
ใช่
อืม
ตอนแรกตอนแรกใส่มาแล้วมันยาวครึ่งชั่วโมง
เฮ้ยตัวอย่างหรืออะไรฮะ
เออตัวอย่าง
พี่
ก็เลยตัดออก
แล้วหนัง หนังกี่ชั่วโมงอะ
แต่ว่าสองคนนี้เขาเคยเขาได้ไปดูบางส่วนแล้วเพราะเขาต้องไป เอ ดี อาร์ เอาไปไปพากย์เสียง
อ่า
พี่โบเห็นแล้วร้องไห้เลย
ใช่พี่
ประทับใจใช่ไหมฮะ
ไฟดูด
ประทับใจ
อ๋อไปดูที่ไฟอ๋อ
ประทับใจ ประทับใจ
อ่ะเนื่องจากหนังเราเป็นหนัง
ค่ะ
epic ดราม่าโรแมนติกนะฮะเราจะเข้ารูปเข้ารอยให้หนังของเราดูยิ่งใหญ่ขึ้นนะฮะไม่ได้ตลกโปกฮาอย่างเดียวนะฮะ
ครับ ไม่ตลกไม่ตลกเลย
ครับ
พี่บอกว่าก่อนเปิดกล้องเรื่องนี้เป็นหนังจริงจังมาก
ว่าด้วยตัวละคร
จริงจัง
ครับผม
อนงเนี่ยมัน เขาเป็นเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะผูกพันกับตัวโบมากๆด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังเอาตุ๊กตาอนงที่อยู่ในงานวัดของภาคที่หนึ่งอะค่ะ จริงๆโบเอาเขาไปวางไว้ใกล้ๆกับหิ้งพระเลยนะ
เฮ้ย
เวลามีอะไรเราก็จะบอกว่าเอออนงช่วยดูบ้านให้หน่อยนะอะไรเงี้ย
ฝากพี่เอฟไปดูบ้านโบให้หน่อยนะครับผม
คือคือเราอะรู้สึกว่าเขาอะเขามีตัวตนอะเขามีความรู้สึกนะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราผูกพันมากๆพอได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกก็ยิ่งรู้สึกอบอุ่นมากๆเลยค่ะแล้วก็พอได้เล่นหลายๆ character ก็ยิ่งรู้สึกว่าเอออนงเขาดูไปได้หลาย way จริงๆด้วยอะไรเงี้ยเขาเขาไม่ได้เป็นแค่คนคนหนึ่งเขาเป็นเขาเป็นเหมือน main character ที่ที่จะสามารถแยกตัวออกไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้ได้อีกอืม
ฝั่งจีแล้วครับ
มันเกิดความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็โหยหา
เป็นไงครับ
เอ่อพื้นที่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือมันมีความท้าทายในแง่ของตัวละครใหม่ๆในแต่ละในแต่ละภพแต่ละชาติด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอได้กลับไปเป็นโจคนเดิมอีกครั้งแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยความรู้สึกเดิมๆความรู้สึกเก่าๆความอบอุ่นของภาคหนึ่งอ่ะมันกลับมาด้วยหมดเลยอะไรเงี้ยจากจากตอนที่ได้เป็นโจแล้วก็แล้วก็เมื่อกี้พอโบพูดว่าโบได้ได้ทำอะไรหลายๆอย่างอ่ะมันก็เหมือนกับเราได้ไปสัมผัสตัวโจในแต่ละชาติภพอะแล้วแต่ละชาติภพของเราที่สัมผัสอนงค์อะโบเขาก็เล่นไว้ได้ดีมากๆจนไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่ากำลังเข้าซีนอะแต่ว่าในฐานะตัวละครพอเราถ่ายสามภาคใช่ไหมถ่ายถ่ายสามชาติอะมันเหมือนแต่ละชาติภพอะเรารู้สึกว่าเรายังอยากค้นหาอนงค์ในแต่ละชาติเพราะทุกๆคนในแต่ละชาติมันต่างกันหมดเลยอะอนงค์ที่ที่โบ
อ่ามันแต่ละเวอร์ชันมีมิติของตัวเอง
ใช่ใช่ครับ
เอฟเฟกต์ใช่ปะเอฟเฟกต์หน้าร้อนโอ้ว้าว
ครับผม งดงามครับ
เป็นแบบทุกอย่างประดังประเดอยู่ในหัวหมดเลย
ตัดมาที่จีนะฮะ ก็คือแต่งหล่อทุกทุกภาคนะฮะ
ไม่ต่างกัน
พอๆกันเลยค่ะ
เอ่อนัดเราไปถึงกองตีสี่ใส่เอฟเฟกต์แล้วใส่เอฟเฟกต์ยาวจนหัวลอก เลย
Expect too much นะคะ Just come and watch uh, us นะคะ แล้วก็ with your heart that's it ค่ะ Thank you so much แค่นี้
สุดยอดครับผมจะขอเสียงปรบมือครับผม
Thank you สำหรับเอ่อ question นะคะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้เราได้เห็นตัวอย่างนิดนึงครับของ
อ๋อตอนนี้คือส่งส่งมาถามแค่นี้เล
เอากลับมาแล้วครับ Uh, we have seen the action scene before.
ย
It's about เอาภาษาไทยไหม
Yes ค่ะภาษาไทยก็ได้ค่ะ Yes.
ภาษาไทยก็ได้นะครับ เมื่อกี้เราได้เห็นตัวอย่างไปนิดนึงครับกับฉากแอคชั่นนะฮะ อยากให้พูดถึงประสบการณ์การถ่ายฉากแอคชั่นนี้หน่อย นิดนึง
ได้เลยค่ะสำหรับเอิ่มประสบการณ์แอคชั่นอ๋อกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วประสบการณ์แอคชั่นก็ก็ค่อนข้างหนักมากๆเลยค่ะ
กลับมาเถอะกลับมาเถอะครับผม
เพราะว่าพวกเราไม่ได้เป็นแบบว่า professional ด้านการเอ่อคิวบูเนาะถึงแม้จะเคยมีประสบการณ์กันมาบ้าง แต่ว่าจะเป็นแบบว่าเอ่อเอ่อเป็นแบบหมัดเมาซะมากกว่า ไม่ใช่แบบว่า หมัดที่มีวิชา แล้วก็อันนี้มันจะหนักตรงที่ว่าเราฟันดาบใช่ไหมคะ ตอนแรกว่าคิดว่าฟันดาบโอ้โหง่ายแน่นอนเรามีอุปกรณ์ เราไม่ต้องถึงเนื้อถึงตัว
เออ
โอ้โห
เป็นไง
ยากกว่าใช้แบบมือเปล่าอีก เพราะว่ามันต้องมีควงดาบ ฟันดาบจ้วงเด็กๆน่าจะเคยเรียนกันใช่ไหมคะก้าวชิดจ้วงแทงอะไรนั่นน่ะแต่ว่า
โรงเรียนไหนวะ
ที่
มีมีมี
มี
โรงเรียนโมมีนะ
จริงเหรอ
มีแบบว่าสอนรำกระบี่กระบองอะไรเงี้ยค่ะก็พอ
นี่ฮะนี่ฮะมีนี่นี่
ใช่ใช่ เอ่อท่าทางอาจจะไม่ไม่ค่อยคือสักเท่าไหร่แต่ว่าน้ำหนักที่ลงมาที่มือนั้นได้ทุกอันเลยค่ะ
เออ
ฟาดแรงมาก
ดูดีว่ะ
เน้นทุกดอกแล้วบอกว่ารักกันฮะอันนี้ ประมาณนี้เลยแล้วก็มือพวกเราทุกคนก็จะด้านขึ้น
ใช่
ด้วยการฟันดาบซึ่งโบงงมากว่าเราแทบจะไม่ได้แบบขยับมือหรืออะไรเลยแต่ว่ามือด้านกันหมดเลยทุกคนนะคะก็คือเต็มที่มากๆเลย
สุดยอดมากๆฮะ
ฝึกฝึกนานมากเหมือนกันนะก็คือเอาเขาไปฝึกนักแสดงท่านอื่นๆเราไปฝึกพื้นฐานพื้นฐานเนี่ยครับแล้วก็เข้าคิว
ใช่
เข้าคิวว่าอันนี้จะจะใครจะฟันยังไงแล้วก็เสร็จแล้วก็ของจริงก็ต้อง ทำหน้าเก่งด้วย
ผมว่า มันเป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่ทุกคนเห็นแล้วว่าภาคหนึ่งมันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน แต่ภาคนี้มันจะพาทุกคนไปไกลกว่าเดิม ทุกคนอย่างอย่างแชมป์อย่างเงี้ย หรือว่าใครก็แล้วแต่เคยมีแฟนอ่ะเคยนึกภาพเล่นๆไหมว่า ถ้าความสัมพันธ์ของเราตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือคนคุยหรือใครก็ตามอ่ะไปเกิดขึ้นในภพชาติอื่นๆอ่ะความสัมพันธ์เราจะเป็นยังไง เราจะจีบกันยังไง เราจะออกเดทกันยังไง
เออ แล้วก็ถ้าสองคนนี้ design character โจและอนงออกมาจริงๆแล้วจากผมมาน้อยมากเพราะว่า เราก็อยากให้เขา อยากให้เขาแบบอินแล้วก็แล้วก็แสดงออกมาอย่างอย่างที่เขารู้สึกว่าควรจะเป็นนะครับแล้วคราวเนี้ย พอเขาทำดีอ่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ทำได้ให้มันทำอีกสักสองสามทีดีกว่า
ไทม์ไทย
ตัวจริงหรือเปล่า
มาแล้ว
ไม่ใช่ว่าไม่เปิด
ค่ะ
มันไม่ค่อยเออมันดูสกปรกพี่สักเยอะอย่าไปสักเยอะนะ
ครับผม เออขอบคุณที่เตือนคนอื่นนะฮะขอบคุณที่หวังดีนะครับผม
<laughs> หวังดีครับหวังดีครับ
ของคุณจะลามขึ้นหน้าแล้วตอนเนี้ย
ยังยังยังครับยัง
พูดถึงตัวละครของไทม์ไทยเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะเพราะถ้าเราไปดูชื่อตัวละครของหนังเรื่องนี้นะฮะโบเมลดารับบทเป็นอนงอนงแล้วก็อนงนะครับผม
ค่ะ
จีรับบทเป็นจักรจอบแล้วก็โจนะครับผมแต่ว่าไทม์ไทยนะครับชื่อไม่ซ้ำกันสักชาตินะครับผมไทยดอกกล้องไม่ไร้ความต่อเนื่องไร้ความคล้องจองคุณช่วยอธิบายหน่อยสิ
เขาลืมเขาว่าชื่อแรกผมชื่ออะไรเขาลืมไปเขาแต่งมาเรื่อยๆไม่ได้แค่พี่ไม่ได้แค่ผมพูดเฉยๆผมไม่ไม่สบายอยู่แล้วลบรอยสักแค่นอนเฉยๆสองสามชั่วโมงไม่เป็นไรอยู่แล้วพี่
ลืมลืม เฮ้ยมึงแค้นกูเหรออันนี้คือมาปลดปล่อย
เออ
เออแพ้
พูดถึงเรื่องลบรอยสักนะฮะผมได้ยินข้อมูลมานะฮะว่า คุณไทม์ไทยเนี่ยเขาทุ่มทุนกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะเขาลงทุนซื้อเตียงนะฮะไปวางอยู่กลางกองถ่าย
อืม
เพื่อจะนอนลบรอยสักเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ดิผู้กำกับยังมีที่นั่งให้ผมยืนลบสองชั่วโมงพี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
มีเตียงแล้วก็มีเสาน้ำเกลือเนาะ
แล้วตายแล้วตายไม่
อันนั้นโรงพยาบาลค่ะ
เนี่ย
เครียด
นอกจากความเหนื่อย
ฮะแล้วก็ฟันกันเองตีหัวกันไปตีหัวกันมาด้วยฮะ พี่จีเนี่ยตีมือใครไปสองสามรอบ
หันเนี่ย
<laughs> มือผมด้วย
ก่อนเนี่ย
แล้วสนุกมากมีทั้งซีนแอคชั่นแล้วก็มีซีนแบบว่าพูดภาษาอีสานก็ต้องไปนั่งฝึกแล้วก็จะมีโค้ชมาสอนเลยครับ ใช่
ครับผม
ตอนแรกตอนแรกบอกว่าเอ้ยไทม์สบายดีเพราะว่าไทม์ร้องเพลงภาษาอีสาน
และ
ใช่ไม่ใช่ที่ไหนเลยนี่ชอบมากเลยครั้งที่แล้วผมขี่มอเตอร์ไซค์เป็นให้ผมขี่มอเตอร์ไซค์ นี่ผมมีรอยสักให้ผมลบรอยสัก นี่ผมพูดเป็นคนกรุงเทพให้พูดภาษาอีสานเอากูมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็
ดังนั้นประกาศไว้เลยว่าเหลืออะไรที่คุณยังทำไม่ได้อีกนะครับนั่นคือเป้าหมายของอนงห้า
ไม่รู้ครับผม
เอาแต่ว่าคุณทำได้ทุกอย่างออกมาได้ดีด้วย
อันนั้นก็ไม่ค่อยอยากจะ
เออ
พูดตรงนี้เท่าไหร่นะครับ
ห้ามห้ามมันหน่อยห้ามมันหน่อย
ทำไมอยู่ๆโทนมันเปลี่ยน ก็ต้องก็ต้องยอมรับตรงนี้ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ
อ่า
ใช่แต่ก็
พอแล้วพอแล้ว
ถ้าไม่เคยชมนะครับ ตอนต้นของภาคสองเนี่ยผมผม recap ภาคหนึ่ง
เฮ้ย
ในหนังจริงๆใช่ใช่เพื่อให้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่คุณทำตัวเป็นหนังมาเวลเลยนะเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะจะมีอรรถรสในการรับชมเท่าเทียมกัน
แน่นอน
ก็ฝากด้วยนะครับ ผมว่าถ้าคุณชอบภาคหนึ่งภาคสองคุณต้องชอบแน่นอนครับอนงค์สองสามสี่ชาติ
ครับผมซื้อตั๋วเรื่องเดียวได้ดูเลยสามเรื่องนะครับผมคุ้มแน่นอนครับ
ครับ
มาที่ทำไทยกันครับ
ไปดูผมพูดอีสานกันนะครับในเรื่องนี้นะ แล้วก็ไปดูนะครับผมเปลี่ยนร่างเลยนะครับอาจจะคนไม่ชินนะครับลบรอยสักทั้งตัวนะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มาเหมือนเป็น spin-off นะครับจากภาคแรกเพิ่มมาอีก สองสาม ชาตินะครับผมก็อยากให้ไปติดตามดูนะครับผม
ครับผมนอกจากลบแล้วยังโดนสักเพิ่มด้วยนะฮะ
ใช่ฮะ
ซ้ำซ้อนมาก ลำบาก
มีรอยสักปุ๊บลบรอยสักแล้วก็สักทับอีกครับ
ลำบากมาก เออ
งงไปหมดเลย
ชอบมากเห็นอกเมื่อกี้เออสักแล้วสักอีกนะครับ มาที่จีครับ
ก็พูดถึงเรื่องความคุ้มค่าแล้วกัน
อ่า
เราซื้อตั๋วหนึ่งหนึ่งใบปกติเราดูได้ดูแค่เรื่องเดียวไงอันนี้เราซื้อตั๋วใบเดียวเราดูได้ถึงสามเรื่องสามภาคเลย ครับก็ฝากถึงเรื่องความคุ้มค่าเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี
เออ
ผมก็เลย
ไม่ใช่ผลอะไรเนี่ยเออ
ใช่คุ้มมากนะครับ
ครับผม ภาคหน้าอนงห้าหกเจ็ดนะครับผมเราให้คุณถึงสี่นะฮะเน้นความคุ้มนะครับมาครับต่อที่โบครับ
ยังคุ้มอยู่ คนสุดท้ายต้องยิ่งใหญ่มากแน่ๆ
ยิ่งใหญ่แน่นอนครับ
ฮาเลยรอฮา
สรุปว่าเรื่องราวของธี่หยดภาคต่อไปนี่มันยังไงนะครับ
อนงครับผม
โอ้โห
อ๋อโอเคครับผม
อ๋อที่หยดภาคต่อไปก็มีโบยค่ะ
รอเลย
เอ
เฮ้ย
เอ
เอากัน
อ
อ
อย่างนี้เหรอ
เออ
หนูล้อเล่นหนูล้อเล่น just kidding เพราะว่าเซ็นไว้ถ้าใครอยากรู้นะคะเอาตังค์มาให้หนู คือสมมติว่าไม่ได้บอกจะไม่รู้
อ่ะกลับกลับมาที่อันนี้ก่อนอนงสองสามสี่ชาติครับ
ค่ะ อนงค์สองสามสี่ชาตินะคะเข้าโรงแล้วนะคะในชาตินี้นะคะอย่าไปดูชาติอื่นนะคะ แค่นั้นเลยค่ะขอบคุณชาตินะคะเข้าโรงในวันที่สามสิบตุลาคมนี้นะคะชวนเพื่อนๆและคนในครอบครัวมารับชมกันเยอะๆค่ะเป็นภาพยนตร์ที่อบอุ่นหัวใจที่ทำให้คนไทยอบอุ่นหัวใจอีกครั้งหนึ่งนะคะฝากด้วยค่ะ
ครับผมอบอุ่นหัวใจขึ้นอีกสอง สาม สี่เท่าเจอกันกับอนงสองสามสี่ชาติสามสิบตุลาคมนี้ชาตินี้ในโรงภาพยนตร์ครับขอเสียงปรบมือให้พวกเราด้วยครับผม
ด้านนี้เลยจ้า
อัดแน่นด้วยความสวยงามและวัฒนธรรมไทยแบบนี้นะครับ ภาพยนตร์อนงค์สองสามสี่ชาตินะครับ ได้รับการสนับสนุน
ภาษาอังกฤษกับสื่อมวลชนชาวไทย
Hello guy, I'm Bo Malada. Thank you for like มาตรงนี้นะคะ <laughs> Thank you to be here. Thank you so much.
เออ
Thank you. How are you today?
Good
Thank you
How are you?
fine thank you.
And how are you yesterday?
เอ้ย
I'm fine.
And how are you tomorrow?
Fine too.
<laughs> Okay. Thank you. Bye bye.
<laughs>
เราจะ
อ่ะเป็นไงบ้างคุณโบหลังจากไปร่ำเรียนมาเกือบสองเดือนกว่า
เอาจริงๆสองเดือนน้อยมากค่ะสำหรับการเรียนหนังสือเนาะก็อ่าเท่าที่ได้ค่ะเอาเท่าที่ไหว
เออ
อยากให้คุณโบยืนยันว่าเราไปเรียนจริงๆ ไม่ใช่เราไปไปเจอคนไทย
ไปไปเที่ยว
คนไทยมาเจอหนู
เออ
คือละแวกที่หนูอยู่มันเป็นมันเป็นในเมืองค่ะ มันเป็นแบบว่า feel เหมือนโซนสาทรโซนเอ่อสีลมอะไรเงี้ย แล้วก็ location ที่เราจะไปเที่ยวในลอนดอนมันก็มีเดิมๆแบบโคเวนการ์เด้นตลาดนัด มีเป็นเอ่ออะไรประมาณนั้นแบบแค่โซนๆนั้นอะไรเงี้ยเราไม่ได้ไปไหนไกลอะไรเงี้ยก็จะเจอนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว เพราะมันเป็นโซนท่องเที่ยว อืมหนูไปเรียนจริงๆค่ะพี่ ครับ
แต่อย่างอย่างตอนบิวกิ้นเขาบอกว่าของเราที่เจอเขาก็คือบังเอิญแบบ
บังเอิญใช่ ทุกคนที่เจอที่เป็นนักแสดงบังเอิญหมดเลยอะค่ะ
อาเทศ
เทศไหมเนาะ
ก็คือบังเอิญ
เทศก็บังเอิญเทศนี่คือตลกสุดแล้วแบบโบกี้มีเป็นร้อยอะ
บน ต้องขึ้นอันเดียวกัน
แล้วสถานีเดียวกันเอ่อโบกี้เดียวกันแล้วแบบเจอตรงหน้าเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบมันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรวะ
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมมัน
ไม่ดีใจเหรอเจอเพื่อนนักแสดงร่วมประเทศ
ดีใจนะแต่แค่รู้สึกว่าแบบกูว่าโลกมันกลมหน้ากลัวแปลกๆบอกมันบอกว่ามันมันแปลกๆป่ะทำไมมันเจอกันแบบจังๆจังเลยอะไรเงี้ยอืม
เออ
แสดงว่าสิ่งที่โบคิดก่อนหน้านี้ว่าไปกลัวเหงากลัวโดดเดี่ยวเดียวดายก็คือ
ไม่เอาเลย
สรุปแล้วก็คือ
ไม่เหงาเลยรู้สึกอยากเหงา
<laughs> มีความรู้สึกนั้นด้วยเหรอ
มีความรู้สึกว่าแบบวันนี้จะได้อยู่คนเดียวไหมนะจะได้แบบ
ซึ่ง
ไม่มีจะต้องมีแหละจะต้องมีคนแบบว่าโบไปทางนี้กันไปกินข้าวอาหารไทย
เออ ทุกวันเลย
เออ
บ่อยมากค่ะแบบกินอาหารฝรั่งนับวันได้เลยอะ
เออ
อืมอ่ะอย่างนี้จะพูดภาษาอังกฤษกับใครเจอแต่คนไทย
อืม เจอหนูพูดกับครูทุกเช้า
พูดกับใครนะ
คือพูดกับครูค่ะ
อ๋อคุณครู
หนูเรียนเอ่อจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมทุกตั้งแต่แปดโมงเช้าอ่ะคือเริ่มเรียนแล้วจนถึงแบบบ่ายสองครึ่งก็คือพูดแต่ภาษาอังกฤษอยู่นั่นน่ะทั้งวันเลยอะไรเงี้ยก็เลยนั่นแหละค่ะเป็นเป็นต้นเหตุว่าทำไมถึงอยากพูดไทยเหนื่อยเนาะ <laughs> แบบมันใช้สมองพูดตั้งแต่เช้าพอกลับบ้านมาก็ก็พูดไทยบ้างเหอะ
อ๋อ
ค่ะ
เอาเรื่องเรียนก่อนละกันจะได้ดูจริงจังเรา ไม่เราเราเราได้ตามที่เราต้องการไหม
อาจจะไม่ถึงเป้าที่ต้องการค่ะแต่ว่าได้ประมาณหนึ่งได้แบบว่าก็ไม่ไม่อายไม่อายพ่ออายแม่แล้วอะตอนนี้